สวัสดีค่ะ Good afternoon. Preposition place บุพบทที่เกี่ยวกับสถานที่นะคะ บางตัวใช้กับ preposition time บุพบทเวลาได้นะคะ เช่น She sat at the back of the room. I shall see her at 9 o'clock. ค่ะ เธอนั่งอยู่ข้างหลังห้อง ฉันจะพบเธอตอน 9 นาฬิกา Preposition at นะคะ เป็น preposition เกี่ยวกับสถานที่นะคะ ห้องนะคะ สถานที่ แต่สามารถใช้กับ o'clock เวลาได้นะคะ Call me up 9 to 10 o'clock. โทรหาฉันนะ9ถึง10 นาฬิกา She has returned to home. เธอกลับถึงบ้านแล้ว Preposition to นะคะ ใช้กับเวลา ใช้กับสถานที่ก็ได้นะคะ ใช้กับสถานที่หรือใช้กับเวลาก็ได้ค่ะ Preposition to Preposition ที่เกี่ยวกับสถานที่ก็ได้แก่ preposition about รอบๆ in ใน against ต่อต้าน near ใกล้ above ข้างบน over เหนือหรือว่าเหนือบน to ถึง off ออก by ทาง at ที่ up บน on ในนะคะ under into down before from below beside among beyond underneath behind beside between toward toward past beneath ค่ะเหล่านี้ก็เป็น preposition ที่เกี่ยวกับสถานที่นะคะ ใช้เกี่ยวกับสถานที่ค่ะแต่ว่าบางตัวสามารถใช้ได้ทั้งสถานที่แล้วก็เวลานะคะขอให้มีความสุขนะคะ ไม่เจ็บไข้มั่งคั่งนะคะร่ำรวย Good health and to be rich. สวัสดีค่ะ Good afternoon.